จุดแรกเลยก็คือ KBank ช่วงนี้นี่ก็เป็น Top Active ตลอดนะครับ เมื่อวานก็อันดับหนึ่งด้วย และที่สำคัญคือประมาณย้อนดูเนี่ยหนึ่งเดือนที่ผ่านมานี่คือราคาเนี่ยขึ้นมาประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ วันนี้ก็เลยเอา KBank มาคุยกันว่าราคาเนี้ยควรจะน่าเข้าหรือข้ามก่อน หลังจากที่เป็นเป็นหุ้นที่ช่วงนี้นี่ร้อนแรงมากนะครับ ก็ต้องบอกว่ามาดูงบกันก่อนนะครับที่ไฮไลท์ไว้ก็คือเป็นงบของแบงก์ KBank นะครับในไตรมาสที่สอง ที่ไฮไลท์ไว้ก็คือตัว KBank เนี่ยจะเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็เป็นไปตามที่เราคาดนะครับ ก็คือบวกดีกว่าที่เราคาดประมาณสักแค่ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าก็ภาพรวมๆเนี่ยเราก็ดีกว่าที่ consensus ตลาดมองก็คือแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ถือว่าก็ก็เรียกว่า in line แล้วกันก็ไม่ได้มีอะไรที่ที่ดูไม่ดีนะครับ ก็ถือว่าออกมาเนี่ยกำไรในไตรมาสที่สองเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน กว่าล้านนะครับ อันนี้ก็ recap ให้ดูก่อน ถ้าเทียบแล้วเนี่ยเติบโตก็ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็ คิว ออน คิว ก็ลบไปนิดนึง อันนี้ก็ทุกอย่างก็เป็นไปตามคาดไม่ได้มีอะไรนะครับ นี่ recap ให้ฟัง แล้วเรามองตรงนี้เนี่ยก็จะเห็นว่าภาพรวมๆเนี่ยพวก นิม ต่างก็ยังอยู่ในจุดที่โตขึ้นได้นิดนึงนะครับ ที่ลูกศรเนี่ยเห็นเนี่ยก็คือเป็นตัวครึ่งปีแรกนะครับ เทียบกับเมื่อในตัวครึ่งปีแรกก็ถือว่ายังทำได้ค่อนข้างโอเคนะครับ ภาพรวมๆเนี่ยอยู่ในเชิงของกลางๆนะครับ ตัวเลขนี่อาจจะแคปดูกันได้อีกทีหนึ่งนะครับ แต่ว่าที่ให้อยากให้เห็นก็คือมันยังเป็นไปตามเป้าที่เขาวางเอาไว้นะครับ แล้วก็แต่เรื่องของตัว เอ็น พี แอล ต่างๆนี่ก็ยังอยู่ในเรียกว่า control ได้นะครับ ตัวบาร์สีเหลืองกับสีแดงเนี่ยก็คือเป็นตัวที่เป็นเป็น stage สองกับ stage สามนะครับ ก็ถือว่ารวมๆมันค่อนข้างทรงๆ มันยังไม่เห็นอ่าเลยที่ที่ไม่ดีขนาดนั้น แล้วก็สิ่งที่เรามองก็คือโอเค ช่วงนี้เศรษฐกิจอาจจะไม่ดี แล้วก็มีโอกาสที่ เอ็น พี แอล จะขึ้นได้ก็ตาม แต่ว่าถ้ามองเรื่องของเศรษฐกิจที่รัฐบาลพยายามกำลังจะฟื้นฟูเนี่ยมันก็อาจจะทำให้ตัวนี้เกิดหรือว่าเกิดช้าลงก็ได้นะครับ อันนี้ก็เลยเป็นประเด็นที่เรามองว่าอาจจะมองในเรื่องของการแจกเงินอะไรต่างๆเนี่ยมันก็น่าจะช่วยลดในเรื่องของโอกาส เอ็น พี แอล ได้ในระดับหนึ่งได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ถ้าดูตัว นิม เนี่ยก็จะเห็นที่ให้เห็นนะครับ ครึ่งปีแรกก็ถือว่าทำได้ดีที่สุดในช่วงที่ผ่านมา สามสี่ ปีเลยนะครับ ก็ นิม อยู่ที่ สามจุดเจ็ดสาม ก็ถือว่าเป็นเป็นยังเติบโตได้ค่อนข้างโอเคนะครับ Asset Quality อันนี้ก็มาให้ดูนะครับ โดยเฉพาะข้างล่างเนี่ยจะเห็นว่า เอ็น พี แอล เนี่ยอันตัวตัวข้างล่างนะตัวเลขอาจจะเล็กนิดนึง แต่ว่ามันก็จะอยู่ประมาณสัก สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ มาเรื่อยๆนะครับ ก็ยังไม่ถึงขนาดก้าวกระโดดนะครับในช่วงหลายๆปีที่ผ่านมา แล้วก็ครึ่งปีแรกก็ยังอยู่ สามจุดหนึ่งแปด ก็ถือว่า เอ็น พี แอล ก็ยัง control ได้ค่อนข้างโอเคนะครับงั้นสำหรับเราเนี่ยก็คือเราจริงๆเราแนะนำทาง Fundamental เนี่ยเป็นแค่ถือนะครับ แล้วก็เป้าหมายราคาที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท KBank เนี่ยที่ไฮไลท์ให้ดูก็คือเรามีการปรับประมาณการขึ้นนะครับ ก็ขึ้นสำหรับปีนี้เนี่ย สิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ปีหน้า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็มุมมองที่ที่พื้นฐานที่มองเนี่ยก็คือ ภาพที่ออกมาในไตรมาสสองเนี่ยก็อาจจะ in line ก็จริงแต่ว่าดูแนวโน้มต่างๆเนี่ยก็ ทำให้เรามองว่าเรื่องของที่เคยกังวลกันว่าตัวนี้นี่โดยเฉพาะปีที่แล้วเขามีการตั้งสำรองค่อนข้างเยอะเนี่ยมันอาจจะไม่ถึงขนาดนั้นนะครับก็เลยมีการปรับตัวเลขแล้วก็ปรับโดยภาพรวมถือว่าเป็นการปรับขึ้นมาสูงที่สุดในกลุ่มแบงค์นะครับเพราะตัวเลขแบงค์ที่เรามี readjust ไปในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย KBank ก็เป็นตัวที่ปรับเยอะที่สุดนะครับก็แล้วก็เรื่องของข้างล่างนี่ก็ดูแล้ว loan growth เนี่ยก็ได้ประมาณมองประมาณสัก สามเปอร์เซ็นต์ ตัวล่างนะครับ ถ้าเทียบกับ industry ที่โตประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ นะเนี่ยก็มองว่า KBank เองก็ยังอยู่ใน position ที่ค่อนข้างดีนะครับก็ถือว่าตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่อาจจะ recommendation เป็น hold ก็จริงแต่ว่าภาพรวมๆก็คือเราก็เราก็ดูดูมันดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนนะครับแล้วก็โดยเฉพาะช่วงนี้นี่ก็ เป็นหุ้นที่ร้อนแรงด้วยก็ถือว่าน่าสนใจในระดับหนึ่งนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือจะมีการจ่ายปันผลด้วยนะครับจ่าย หนึ่งจุดห้า บาทก็ เอ็กซ์ ดี วันที่ สิบเอ็ด นี้นะครับ เดี๋ยวต่อที่นมเลยครับ
ครับก็ <coughs> ตัวเลขที่ผมใช้เนี่ยจะเป็นตัวเลขของ Bloomberg Consensus นะครับเพื่อสะท้อนในการเปรียบเทียบกันได้แล้วก็ไม่ให้มี bias จากของเราด้วยนะครับก็จะเห็นว่ากำไรของ KBank เนี่ยในปีนี้และปีหน้าเนี่ยจะถือว่าเป็นกำไรที่ดีที่สุดในกลุ่มแบงค์นะครับเพราะว่าสูงที่สุดเลยนะครับก็ปีนี้เนี่ยตลาดก็คาดการณ์ว่ากำไรของ KBank เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสัก สี่หมื่นห้าพัน ล้านบาทแล้วก็ปีหน้าเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็น สี่หมื่นเก้าพัน ล้านบาทก็ถือว่าทำกำไรได้ดีที่สุดในกลุ่มแบงค์นะครับแล้วก็ถ้าเกิดเราคิดเป็นอัตราการเติบโตเฉลี่ยในช่วงสองปีข้างหน้าเนี่ย ตัวการกำไรจะเติบโตประมาณสัก แปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างสูงนะครับถ้าเกิดเทียบกับค่าเฉลี่ยเนี่ยก็จะแพ้แค่ตัว ที ที บี ที่คาดว่าตัว ซี เอ จี อาร์ เนี่ยจะเติบโต เก้าเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็กลุ่มแบงค์ทั้งหมดเนี่ยเฉลี่ยแล้วจะกำไรเนี่ยจะเติบโตประมาณปีละ สี่เปอร์เซ็นต์ ครับผม ในสไลด์หน้าถัดไปก็ผมอยากจะเปรียบเทียบในแง่ของ valuation นะครับก็คือสังเกตเนี่ยว่าหุ้นกลุ่มแบงค์เนี่ยส่วนใหญ่ก็ตอนนี้ยังเทรดต่ำกว่า book นะครับตัว KBank กับ เอส ซี บี เนี่ยเทรดพอๆกันเลยนะครับถ้าเทียบกับ อาร์ โอ อี เนี่ยถือว่าอยู่คาบเส้นนะครับเส้นก็คือเส้นค่าเฉลี่ยของตลาดนะครับโดยภาพรวมของหุ้นกลุ่มแบงก์ของ Tisco เนี่ยถือว่าตัว P-book value เนี่ยอยู่ค่อนข้างสูงเพราะว่า อาร์ โอ อี เขาอยู่ที่สูงนะครับแต่ว่าตัวที่ใต้เส้นก็อย่างเช่นตัว บี บี แอล เบ เค ที บี เป็นต้นเนี่ยถือว่าการประเมินมูลค่าเนี่ยถูกกว่าค่าเฉลี่ยของตลาดนะครับ ในสไลด์หน้าถัดไปนะครับก็จะเป็นเรื่องของตัว KBank เนี่ยจะเห็นว่าตัวคำแนะนำเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในสี่หุ้นในกลุ่มแบงค์นะครับที่มีคำแนะนำส่วนใหญ่เนี่ยเป็นซื้อสัดส่วนมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเช่น ตัว เค ที บี ที ที บี KBank แล้วก็ บี บี แอล เนี่ยจะเห็นว่าในสี่ตัวเนี่ยนักวิเคราะห์ในตลาดเนี่ยก็ชอบหุ้นตัวนี้อยู่นะครับเพราะว่าสัดส่วนคำแนะนำซื้อเนี่ยสูงมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนตัวอื่นจะเป็นถือนะครับแล้วก็แต่ว่าต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะครับว่าในช่วง หนึ่งถึงสอง เดือนที่ผ่านมาเนี่ยตลาดขึ้นมาหนึ่งร้อยจุดเนี่ย ก็ทำให้ตัว upside ในแง่ของผลตอบแทนจากตัว target price ของตลาดเนี่ยค่อนข้างที่จะจำกัดนะครับ โดยเฉพาะบางตัวเนี่ยติดลบ อย่างเช่นตัว KBank เนี่ยที่ผมชี้ให้ดูเนี่ยก็จะเห็นว่ามันเป็น downside นะครับประมาณสัก สามเปอร์เซ็นต์แต่ว่าพอดีมันมี dividend yield เนี่ยประมาณสัก สี่เปอร์เซ็นต์มาชดเชย ก็ทำให้ผลตอบแทนโดยภาพรวมเนี่ยยังถือว่าเป็นบวกอยู่นะครับ แต่ว่าก็ยังน้อยกว่าตลาดโดยรวมนะครับ ตลาดโดยรวมเฉลี่ยเนี่ยผลตอบแทนที่คาดหวังในแง่ของ total return เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสัก ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ครับผม ในสไลด์หน้าถัดไปก็ผมจะพูดถึงเรื่องของ Fund Flow นะครับ เพราะว่าต้องยอมรับว่าตอนนี้เนี่ย Fund Flow เนี่ยมันไหลเข้ามาก็ทำให้หุ้นกลุ่มแบงก์เนี่ยเป็นเป็นเป้าหมายของ Fund Flow เพราะว่าเป็นหุ้นที่มีขนาดใหญ่นะครับ เป็น sector ที่มีขนาดใหญ่ แล้วก็มีมูลค่าการซื้อขายค่อนข้างเยอะนะครับ ก็คือถ้าเราดูตั้งแต่ต้นเดือนสิงหาคมที่เซ็ตเริ่มสตาร์ทขึ้นมาเนี่ยจะเห็นว่าตัวฝรั่งเนี่ยเขาซื้อผ่าน เอ็น วี ดี อาร์ เนี่ยผ่านในตัวของเอ่อ ผ่าน เอ็น วี ดี อาร์ เนี่ยอยู่ที่ประมาณ หมื่น ล้านนะครับในช่วง สอง เดือนที่ผ่านมา แล้วก็ sector ที่เงินไหลเข้ามากที่สุดเนี่ยจะเป็น sector แบงก์นะครับรองลงมาคือ food แล้วก็ ไอ ซี ที ครับ แต่ว่า sector ที่ถูกต่างชาติขายเนี่ยหรือลดพอร์ตลงเนี่ยจะเป็น sector Energy นะครับแล้วก็ Health แล้วก็ Tourism ครับผม ก็จะเห็นว่าแบงก์เนี่ยมีเงินไหลเข้ามานะครับ อันนี้ก็เป็นผลประโยชน์ที่ได้รับจากเรื่องของ Fund Flow นะครับ รูปนี้เนี่ยจะเป็นรูปแบบดู สาม มิติพร้อมกันในเวลาเดียวกันนะครับผมอยากให้ดูมิติแรกก่อนก็คือเรื่องของราคาหุ้น performance ในปีนี้เนี่ยตั้งแต่ต้นปีถึงปัจจุบันเนี่ยเอ่อ sector ไหนที่เอ่อหุ้นแบงก์ ตัวไหนเนี่ยที่มัน outperform บ้างนะครับ ก็ ผมขอแบ่งออกเป็น สาม กลุ่มนะครับ กลุ่มกลุ่มแรกเนี่ยกลุ่มที่เป็น leader นะครับ ดูที่แกนแนวแนวตั้งก่อนนะครับ กลุ่มที่เป็น leader เนี่ยก็จะได้แก่ ที ที บี KBank แล้วก็ เค ที บี นะครับ แต่ว่าส่วนที่ยังเป็นแบบพวก laggard นะครับ ก็จะเป็นอยู่ที่ด้านล่างหน่อยก็อย่างเช่น Tisco บี บี แอล เค เค พี ส่วนที่เป็น Market Perform เนี่ยก็อยู่ ที แคป แล้วก็ เอส ซี บี เพราะว่า Set Bank เนี่ยอยู่ขึ้นมาปีนี้ขึ้นมาประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์แต่ว่าถ้าเราดูมิติซ้อนในแง่ของค่า beta นะครับ เพราะว่าปกติเนี่ยเวลา Fund Flow เข้าแล้วก็ตลาดปรับขึ้นเนี่ยเราก็จะ take ค่า beta ที่มันสูงขึ้นนะครับ แต่ถ้าเราดูค่า beta ประกอบเนี่ยก็จะเห็นว่าตัวที่แบงก์เนี่ยส่วนใหญ่นะครับก็ค่า beta เนี่ยจะมากกว่า หนึ่ง อย่าง Set Bank เนี่ยค่า beta ก็อยู่ประมาณสัก หนึ่งจุดสอง นะครับ ซึ่ง เอส ซี บี เนี่ยถือว่าเคลื่อนไหวตามสอดคล้องกับค่า beta ของเขานะครับ แต่ว่าตัวที่อาจจะดู laggard นะครับก็คือตัว เค เค พี เพราะว่าตัว เค เค พี เนี่ยค่า beta มากเกือบเกือบสองนะครับ แต่ว่าราคาหุ้นปีนี้ยังยังติดลบอยู่เลยนะครับ แต่ว่าถ้าเราดูซ้อนทับอีกนั่นคือเรื่องของคำแนะนำสีเขียวๆก็คือคำแนะนำเป็นซื้อนะครับ แต่ว่าสีเหลืองๆเนี่ยคือคำแนะนำเป็นถือ ก็คือเราดูในแง่ของปัจจัยพื้นฐานประกอบด้วยเนี่ยก็จะเห็นว่าตัวที่ laggard ด้วยและคำแนะนำเป็นซื้อด้วย แล้วราคาหุ้นยัง laggard และค่า beta ค่อนข้างสูงเนี่ยก็คือ บี บี แอล นะครับ ส่วน KBank เนี่ยถึงแม้ว่าตัวผลตอบแทนปีนี้เนี่ยจะขึ้นมาค่อนข้างดีนะครับ แต่ว่าก็ขึ้นมามากกว่า Set Bank แล้ว แล้วก็มากกว่าค่า beta ของเขาด้วยนะครับ ถึงแม้ว่าคำแนะนำจะเป็นซื้อครับผม ของผมมีประมาณนี้ครับ
ต่อพี่วัดเลยครับ
ครับมาดูด้านเทคนิคบ้างนะครับก็เอ่อผมยังมองยังมี upside นะครับก็มองไม่เหมือนนบนะก็มองว่าอันนี้ดูตามเทคนิคเป็นหลักนะครับก็มองว่าถ้าเป็นรายเดือนนะฮะผมว่าภายในสองเดือนเนี่ยก็มองเป้าหมายไว้หนึ่งเจ็ดหกนะครับอันนี้ตามเทคนิคเป๊ะๆเลยนะครับแล้วก็สัญญาณดูดีหมดนะฮะแล้วก็ กรอบอันนี้กรอบ channel ที่ที่ทำไว้เนี่ยมันเป็นรายเดือนนะฮะก็อันนี้ดูเป็นรายเดือนก่อนนะครับถามว่ามันขึ้นมาเยอะเยอะแล้วเยอะแล้วฮะแต่ว่ามัน overbought มากไหมไม่มากนะครับถ้าดูเป็นรายเดือนนะฮะดู overbought overbought แต่ว่าไม่มากลองไปดู อันอื่นก่อนนะฮะดูว่าเอาแล้วราย ราย week เป็นยังไงราย week ไม่ค่อยสวยนะครับไม่ค่อยสวยคือเปิดกระโดดขึ้นนะฮะก็จริงๆก็เพิ่งเพิ่งกระโดดขึ้นนี่แหละนะครับแล้วก็พักตัวแต่ว่า พอมันเปิด gap ขึ้นมาเนี่ยอันนี้ผมก็ลังเลนะฮะตอนแรกเอ๊ะเปิด gap นี่มันเป็นไปได้ว่าจะเกิด evening star evening star ก็คือ เอ่อจากวันนี้ไปก็ลงมาพรวดเลย ลงมาลงมาพรวดข้างล่างเลยนะครับลงมาต่ำกว่าหนึ่งสี่เจ็ดนะครับตอนนี้อยู่หนึ่งห้าห้า นะครับ หนึ่งห้าห้าจุดห้า โอ้โหต่ำกว่าหนึ่งสี่เจ็ดผมก็มองว่าเอ้ย มันลึกไปหรือเปล่านะครับหรือว่าวิเคราะห์ลึกไปนะครับมันจะมีแนวรับอยู่ประมาณหนึ่งห้าสองนะครับก็บริเวณที่ gap ไอ้ตรงที่เปิด gap นี่แหละครับเพราะว่ามันเป็นได้ทั้งสองอันก็คือเป็นได้ทั้ง gap ที่ สุดท้ายแล้วตกลตกเลยนะครับอีกอันหนึ่งก็คือ มันเป็น gap ที่เพิ่งขึ้น ก็เป็นไปได้นะครับซึ่งอันนี้ตอนนี้ลังเลเหมือนกันนะฮะคือภาพอันนี้มันเป็นทั้งบวกทั้งลบในตัวเดียวกันนะครับแต่ว่ามันมีอีกทฤษฎีหนึ่งก็คือ ถ้าเกิดมันปิดเกือบหายได้เนี่ย gap ตัวนี้มันจะเป็น gap ที่ส่งขึ้นไปข้างบนนะครับเพราะนั้นตอนนี้ก็ถือว่ายังยัง ยังลังเลอยู่นะครับว่าเอ๊ะเอาหรือไม่เอานะครับก็กลับไปดูเป็นรายวันนะฮะเป็นรายวันเนี่ยก็เปิด gap ทิ้งไว้นะครับแนวรับหนึ่งห้าสองห้ามหลุดฮะคือคือมันจะมี condition เหมือนกันว่า เอ้ยถ้ามันเปิด gap ไว้อย่างนี้เนี่ยตรงไหนที่มันไม่ควรหลุดนะครับเราก็อาจจะผมคิดว่าตัวนี้น่าจะอยู่ในกระแสของคนเล่นนะฮะเพราะว่าเมื่อวานนี้ volume มาอันดับหนึ่งนะครับบางคนก็เข้าไปซื้อแล้วเฮ้ย มันมันยอดดอยหรือเปล่านะครับถ้ายอดดอยเนี่ยหลุดหนึ่งห้าสองไม่ดีฮะ คือจำง่ายๆห้ามหลุดหนึ่งห้าสองเมื่อวานนี้ปิดหนึ่ง หนึ่งห้าห้าจุดห้าถ้าไม่หลุดมองขึ้นฮะมองขึ้นไปแล้วก็ภาพก็คือจะขึ้นไปถึง บริเวณมันจะขึ้นเป็น step นะฮะขึ้นไปถึง หนึ่งห้าเก้า นะครับ ก็คือ high เมื่อวานนะครับ แล้วก็ หนึ่งหกห้า แล้วก็ไปถึง หนึ่งเจ็ดหก หนึ่งเจ็ดหก มันเป็นเป้าที่เป็นเกิดขึ้นในระยะที่เป็นสัปดาห์นะครับ แต่ว่า ข้อดีเนี่ยคือเมื่อวานนี้เปิดกลับแล้วมันหนีมันหนีไอ้กรอบ channel ขึ้นไป ซึ่งอันนี้ผมมองว่าเป็นบวกนะครับ ผมก็เลยมองว่าห้ามหลุดฮะ ห้ามหลุด หนึ่งห้าสอง ครับ
โอเคครับงั้นมาโหวตกันวันนี้เราจะเข้า KBank หรือเปล่านะครับ วันนี้ไม่เอกฉันท์นะครับก็จะเป็นเข้าสองข้ามหนึ่งนะครับสำหรับผมเนี่ยเชียร์เข้านะครับเพราะว่าตอนนี้ต้องต้องบอกตรงว่า สังเกตมาสักพักละ fund flow มันยังเป็นในเชิงบวกอยู่นะครับแล้วก็ต่างชาติยังเข้ามาแล้วก็จริงๆก็คล้ายๆที่นบบอกเมื่อสักครู่เลยว่าเข้ากลุ่มแบงค์เนี่ยเห็นชัดๆเลยว่าเข้าค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ sentiment มันยังดีอยู่ในเชิงของตัว volume ตลาดอะไรต่างๆก็เลยคิดว่าช่วงนี้เนี่ย KBank น่าจะยังเป็นตัวที่ได้รับความนิยมแล้วก็น่าจะเป็นตัวที่ต่างชาติเนี่ยเล็งยังซื้อต่อนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของ dividend ด้วยเพราะจ่ายปันผล หนึ่งจุดห้า บาทเนี่ยอาจจะดูไม่เยอะนะครับแต่ว่าสังเกตจากอีกตัวหนึ่งที่ก่อนหน้านี้เกิดขึ้นก็คือ Advance หลังจาก เอ็กซ์ ดี ไปแล้วเนี่ยราคาไม่ลงและบวกขึ้นไปด้วยเพราะว่า Fund Flow มันเข้าก็เรียกว่า ignore the เอ็กซ์ ดี dilution ไปเลยนะครับนี่ก็ถือว่าลุ้นได้นะครับว่าน่าจะเหมือนได้ปันผลฟรีด้วยในช่วงนี้นะครับก็เลยเชื่อว่า ยังแนะนำช่วงนี้เป็นแนะนำให้เข้าก่อนนะครับ
ผมก็ตัดสินใจอยู่นานครับว่าเอ๊ะจะเข้าหรือข้ามแต่ว่าเอ่อเหตุผลที่ผมข้ามเนี่ยเพราะว่าถ้าเกิดผมคิดว่าถ้าเกิดวันนี้ผมจะซื้อหุ้นเนี่ยผมจะซื้อหุ้นตัวไหนในกลุ่มแบงค์นะครับก็ไม่ได้ดูแค่ KBank อย่างเดียวผมก็ไปดูตัวอื่นๆด้วยนะครับพอดี KBank เนี่ยมันมีdownside ละแล้วก็เงินปันผลก็ไม่ได้เด่นมากนะครับแต่ว่าเท่ากับค่าเฉลี่ยแล้วกันนะครับเอ่อก็จะมีตัวที่เด่นกว่าอย่างเช่นตัว บี บี แอล เป็นต้นนะครับแล้วก็ข้อสองเนี่ยผมก็ลองไปเหลือบดูนะครับว่าเอ่อราคาหุ้น KBank ตอนนี้เนี่ยมันใกล้ๆหนึ่งร้อยหกสิบเนี่ยแล้วผมก็ลองย้อนภาพว่าเราเคยเห็นราคาตรงเนี้ยเมื่อไหร่ก็คือไปเห็นตอนต้นปี สองพันยี่สิบสาม ตอนต้นปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยตอนนั้นเซ็ตอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย จุด ผมคิดว่าเออมันขึ้นแรงเหมือนกันนะแล้วมันอาจจะสะท้อนภาพว่ามันสะท้อนภาพเซ็ตตรงระดับแถวนั้นเลยก็ได้นะครับผมก็เลยคิดว่าเออมันแล้วอีกประการนึงเนี่ยผมคิดว่ามันมีเอ่อเรื่องของหุ้นตัวอื่นที่น่าสนใจกว่าอย่างเช่นตัว laggard อย่างเช่นตัว บี บี แอล เป็นต้นครับผมที่มันมีทั้งในแง่ของผลตอบแทนจากเงินปันผลนะครับแล้วก็เอ่อราคา valuation ก็ได้ด้วยนะครับแล้วก็ growth ปีหน้าก็ยังมีอยู่นะครับก็เลยเลยคิดว่าชอบ บี บี แอล มากกว่า KBank ครับผม
ครับของผมก็คล้ายๆกับนบนะฮะแต่ว่าเอ่อผมก็ดูเอ๊ะ แนะนำไปให้ซื้อเนี่ย ไปเล่นยอดดอยหรือเปล่านะครับแล้วก็มันอาจจะไซด์เวย์แล้วก็จบรอบตรงนี้แล้วก็ถอยลงมานะครับคราวนี้ไปนั่งดูหลายๆอย่างนะครับก็ถามตัวเองว่า เอ่อถ้าจะเข้าเนี่ยจุดไหนที่มันอันตรายนะครับคือ ต้องไม่หลุดหนึ่งห้าสองก็เลยถามตัวเองต่อว่าหลุดไม่หลุด เดาดูให้ดีๆนี่หลุดไม่หลุดผมว่าไม่หลุดแล้วขึ้นนะครับเพราะนั้นตัวนี้เนี่ยใครเล่นเนี่ย ผมว่าดูวันนี้วันนี้อาจจะไม่ต้องเข้านะครับเพราะเมื่อวานนี้มันมันอาการมันดูเหมือนกับปิดปิดต่ำกว่าราคาเฉลี่ยของวันนะครับแล้วเมื่อวานอาจจะเป็นยอดดอยนะครับดูหนึ่งห้าสองดูสัก หนึ่งถึงสอง วันถ้าไม่หลุดลุยเข้าไปเลยฮะไม่หลุดเนี่ยไปต่อแน่นอนนะครับแต่ถ้าหลุดก็แสดงว่า วันนี้คุณนพถูกครับ
<chuckles> ได้ครับ ก็เสียงเป็น สอง เข้าข้าม หนึ่ง นะครับ โอเค วันนี้ก็คงประมาณนี้นะครับ พบกันใหม่พรุ่งนี้ แปดโมงสิบห้า ทาง Facebook YouTube แล้วก็ TikTok TISCO Securities วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ